ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมทั้งฟาร์มไข่เป็ดไข่ไก่ทั้งลงทั้งฟาร์มทั่วประเทศนะครับผมผมแม็กครับบริษัทมาร์คเวลโปรดักต์ครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มของคุณก๊อฟนะครับจังหวัดนครปฐมเป็น ไข่เป็ดแล้วก็คัดไข่ไก่ด้วยไข่เป็ดด้วยนะครับแต่ว่าจะเยอะไข่เป็ดจะคัดเยอะมากนะครับ ที่นี่คุณก๊อฟใช้เครื่องคัดไข่หนึ่งหมื่นห้าพันฟองสองเครื่องนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องแรกนะครับ หลังจากเอามาติดตั้งแล้วไม่ถึงสองสามเดือนเองเนาะก็สั่งเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องครับผมเพราะว่าหลังจากคัดเครื่องนี้แล้วลูกค้าติดใจนะครับคุณภาพน้ำหนักมาตรฐานทำงานรวดเร็วด้วย แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องที่สองนะครับหมื่นห้าพันฟองต่อชั่วโมงนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นปัจจุบันนะครับดูออนไลน์ได้มีเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะฮะ โอเคอันนี้ครับหมื่นห้าพันฟองต่อชั่วโมงครับผม ใช้สองเครื่องเลยแต่ว่าวันนี้ไข่คัดไปได้แล้วจะหมดแล้วก็เลยเปิดแค่เครื่องเดียวครับผม ปกติเราจะเปิดซัดสองเครื่องเลย สำหรับท่านที่มองหาเครื่องคัดไข่ระบบดิจิตอลนะครับผมเอ่อ ก็ปรึกษาสอบถามแมทได้เลยครับเพราะว่าบริษัทมาร์คเวลของเรานะครับผม เป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องไข่ระบบดิจิตอลนะครับเจ้าแรกของประเทศไทยและเป็นเจ้าเดียวที่สามารถ ส่งยอดการคัดผ่านไลน์ได้นะครับผมแล้วก็ให้ลูกค้ามั่นใจได้นะครับเพราะว่าเราเป็นบริษัทเดียวที่เอ่อ ตั้งแต่แรกเลยคิดค้นออกแบบตัวเครื่อง เอ่องานประกอบโครงสร้างต่างๆนะครับแล้วก็จนถึงเอ่อเรื่องโปรแกรมนะครับทางบริษัทมาร์คเวลคือเป็นบริษัทที่เขียนโปรแกรมเองเขียนโค้ดเองทุกอย่างเพื่อใช้กับเครื่องเราเองทั้งหมดนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเราจะไม่ได้จ้างเอ่อโปรแกรมเมอร์มาเขียนโปรแกรมแล้วก็ไม่ได้ดึงโปรแกรมจากเครื่องนอกมาใช้นะฮะเพราะฉะนั้นสังเกตได้ครับเครื่องไข่ของ Makwell จะพัฒนาอยู่เสมอนะฮะตอนนี้สามารถดูยอดการคัดผ่านไลน์ได้ดูยอดการคัดแบบละเอียดผ่านมือถือมือถือได้นะครับแท็บเล็ตได้ดูได้ออนไลน์ได้ทั่วโลกนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับเครื่องไข่ Makwell ครับโทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยกับแม็กได้เลยครับผมทั้งรุ่น ห้าพัน ฟองดิจิตอลนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟองดิจิตอล สองหมื่นห้าพัน ฟองดิจิตอล สองหมื่นห้าพัน ฟองออโต้เต็มระบบนะครับโอเคครับโทรหากันได้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ